ทางบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนค่ะได้จัดโครงการทอท.อาสาพิทักษ์ป่าชายเลนประจำปี 2566 เพื่อเป็นการอนุรักษ์และฟื้นฟูระบบนิเวศของพื้นที่ชายฝั่งทะเลค่ะ นายชัยพจน์จรูญพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการค่ะท่านเป็นประธานในการเปิดโครงการทอท.อาสาพิทักษ์ป่าชายเลนประจำปี 2566 ณ ศูนย์ศึกษาธรรมชาติกองทัพบกเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามหาราชินี สถานตากอากาศบางปู ตำบลบางปูใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ โดยมีผู้บริหารพนักงาน ทอท.และนักเรียนร่วมกันปลูกต้นโกงกางเพื่อพัฒนาและฟื้นฟูป่าชายเลนในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการให้มีสภาพสมบูรณ์ค่ะ โดยการจัดโครงการทอท.อาสาพิทักษ์ป่าชายเลนเป็นไปตามยุทธศาสตร์การพัฒนาที่ยั่งยืนของทอท.ในด้านของการมีส่วนร่วมกับชุมชนและการอนุรักษ์ระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้นะคะก็ยังเป็นการปลูกจิตสำนึกและส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนได้มีจิตอาสาในการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าไม้ชายเลนซึ่งเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยและแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำทั้งหลายชนิดแล้วก็ยังเป็นแนวป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งรวมทั้งเพิ่มพื้นที่ป่าไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียวป้องกันการเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติที่รุนแรงและลดปัญหาโลกร้อนได้อีกทางหนึ่งด้วยนะคะ ตลอดจนเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีกับชุมชนโดยรอบท่าอากาศยานด้วยค่ะ ซึ่งทั้งนี้นะคะเมื่อปลูกต้นไม้เรียบร้อยแล้วทางทอท.ก็จะมอบให้กับทางจังหวัดสมุทรปราการเพื่อดูแลป่าชายเลนแห่งนี้ให้เป็นระบบนิเวศที่ดีต่อไปในอนาคตค่ะ